อยากได้ตัวไหนทักมา ใครอยากได้ puppy dog ไปเลี้ยงทักมา หนูยกให้ สลี สลีให้ สลี ให้เขาดูลูกหนูหน่อยลูก ถ้าใครอยากได้ทักมานะคะ หนูยกให้ฟรีค่ะ